ชาวอุบลราชธานีเตรียมพบกับความสนุกชุดใหญ่กับมหกรรมคอนเสิร์ต MiW Music Concert ที่นำทัพด้วยศิลปินมากมายอาทิเช่น Anatomy Rabbit
ที่เป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นคนธรรมดาที่แสนจะพิเศษ
Driver boy
หากมันไม่ไหว จากกันตรงนี้คงจะดีกว่า
twenty-five June
ไปกับราตรีนี้ที่มีแค่เราพรางพราวบนฟลอร์เต้นรำ
และวง Gauche
อธิบายก่อนตอนที่อากาศหนาวฉันไม่สบายแต่บอกตรงๆ
มาร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ณ ลานตรงข้ามร้าน Chulee Coffee Camp จังหวัดอุบลราชธานี กับงานคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก MiW Music Concert สามารถจองบัตรได้แล้ววันนี้ที่แฟนเพจ MiW Music แล้วมาพบกันในงานนะครับ
เดียวเท่านั้น